ครับป้อมห้านะนิดนึงครับ
ตรงไหนครับ
นี่นี่ ครับ ห้ากลุ่มนะ อ่าห้าคนนะครับ ป้าห้าคนเนี่ย ห้าป้า จับกลุ่มกันนะครับ โอเคดูตรงนี้ครับ เอาพอลองขึ้นครับ
คนละคนละสอง
นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ให้
คนเดียวเองเหรอ
ห้าคนคนละสองร้อย
อ๋อ
อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวคัดมาทีละห้า
อันนี้อ่ะห้าคนนะ
เอาทีละห้าคน
อ่ะห้าคนนะครับ
นี่ห้าคน
อ่ะห้าคนเข้ามา อ่าอย่างนี้ไปดูหน้ากันไว้นะอย่าไปโกงกันนะครับ ห้าคนนะห้าคน เดินขึ้นมาเลยจับเดินขึ้นมาเลยครับ จับเดินขึ้นมาเลยเนาะ คนนึงคนนึง เดี๋ยวจะแป๊บนึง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 เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี เร็วมาเร็วเร็วเร็วห้าคนนั่นน่ะ ลงหมดเลย
ห้าคนดูกันด้วยนะครับว่ากลุ่มท่านมีใครนะครับ
มาด้วยกันเปล่า ไปมาไป อ่ะเดินเข้าไปเลยครับไป ไปจัดลงมาเลย
พี่พี่ฝากป้าเล็กด้วยนะคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มนะฝากป้าเล็กคนนึงด้วยป้าเล็กอ่ายักษ์อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ ครับเชิญครับ อ่า ฝากผู้ใหญ่ดูเด็กด้วยนะครับดูเด็กด้วยนะครับห้าคน อ่าครับพี่ฝากดูด้วยห้าคน อ่าพี่มองหลังดูด้วยนะครับของพี่มีกี่คนห้าคน
ชุดนี้นะครับ
สิบสอง พี่ฝากมองกลุ่มตัวเองด้วยนะครับห้าคนนะครับมีใครนะครับ
ห้าคนจำกันไว้ด้วย
ตามนะครับตามเลย
ดูหน้ากันไว้นะดูหน้ากันไว้
ห้าคนจำกันไว้นะครับจำกันไว้นะครับ
นะครับสี่คนนะครับ
ห้าคนยายตามตามตามกลุ่มนี้ไปเลยนะครับ
ป้ามองถือตามป้ามองตามถือตาม
ดูนะ จำกันไว้นะครับตามกันนะครับ
มองกลุ่มตัวเองไว้นะครับกลุ่มตัวเองไว้นะครับ
จำหน้ากันไว้นะครับ
ใครถือตังค์มองกลุ่มตัวเองไว้นะครับ
จำจำกลุ่มไว้นะครับจำกลุ่มไว้นะครับ
ไม่ได้เรียกจะเพิ่งลุกนะครับด้านหลังอ่ะ
จำกลุ่มกันไว้นะครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับได้ทุกคนนะครับที่นั่งอยู่ที่นะครับไม่เรียก
จำกันไว้นะครับ
ขอความร่วมมือนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่บอกอย่าเพิ่งลุกนะครับ
มาเลยครับเดินมาเลยครับ
นั่งอย่างเดียวนะครับท่านไม่นั่ง
จำหัวไว้นะครับ จำหัวหน้ากลุ่มไว้นะครับ
จำหัวหน้ากลุ่มไว้นะ เชิญครับเชิญครับ มองคนถือตังค์ไว้ครับจากผมครับ
จำหัวหน้ากลุ่มไว้นะครับ
มองด้วยนะครับใครถือตังค์นี่เข้าไปคุยกันเองนะครับ
ห้าคนนะครับจำคนนะครับ
ท่านที่รับแล้วออกนอกเรียนเลยนะครับขอความร่วมมือออกนอกเรียนเลยนะครับ
จำเสื้อแดงไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่อยู่หน้าประตูให้ออกอย่างเดียวนะครับไม่ให้เข้านะครับ ไม่ว่าจะลืมหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ให้เข้าเลยนะครับ ป้าเดินไปเลยครับ
ทางนี้
มอง